ข้อ ยี่สิบแปด ค่ะ
Number twenty-eight. Their antique is priceless, isn't it? A. Actually, they're a car dealer. B. Undoubtedly. C. Yes, it's totally worthless.
สำหรับข้อ ยี่สิบแปด นี้นะคะ โจทย์ถามว่า their antique นี่คือของเก่าเนาะ is priceless isn't it นะคะ ตัวเนี้ยเอ่อเป็น question tag เนาะ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าคำตอบเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีตัวไหนที่เป็นแบบ yes no ตรงๆอ่ะมีข้อ C ที่บอกว่า yes นะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องระวังด้วยนะ ข้อเอ่อยี่สิบแปด นะคะ their antique ก็คือของเก่า priceless นี่คือมีราคาสูงมากค่ะ เหมือนประเมินค่าไม่ได้อะค่ะ ประเมินค่าแบบตีราคาเนี่ยแทบไม่ได้เลย ข้อ A ค่ะ Actually they are car dealer จริงๆแล้วพวกเขาอะเป็น car dealer คือบริษัทที่เอ่อเป็นขายรถนะคะ เหมือนเอ่อเต็นท์รถอย่างเงี้ยค่ะ ขายรถนะ undoubtedly อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ข้อ C ค่ะ yes it's totally worthless ตัวนี้ใส่ yes เข้ามาเนี่ยเพื่อให้ลวงเราว่า เออ มันเป็นแบบ question tag คำตอบมันก็ต้องเป็น yes หรือเป็น no สิ แต่ว่าเอ่อจากการที่ทำข้อสอบมาแล้วเนาะ เอ่อถ้ามันเป็นข้อไหนที่มันเป็น yes no question เนี่ยเราอาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งว่า เพราะว่าคำตอบบางทีคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มันไม่ได้มี yes หรือไม่ได้มี no นะ ทีนี้เรามาดูกันตรงนี้ totally worthless เขาตั้งใจเลยจะเอาคำนี้มาลวง เพราะว่า priceless ตัวนี้คือมันแปลว่ามีราคาสูงมากจนเหมือนแทบจะแบบเหมือนตีราคาไม่ได้อะค่ะ ในขณะที่ worth เนี่ย worthless เนี่ย เอ๊ะ worth มันก็แปลว่ามีคุณค่าเหมือนกันนี่นะ เติม less เข้าไปแปลว่าไม่มี ใช่ มันไม่มีค่านะคะ worthless คือแบบไม่มีค่าเลย ดังนั้นแล้วเนี่ย priceless กับ worthless นี่มันคือไม่ความหมายนี่คือแทบจะตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ คือมันแพงจนประมาณค่าไม่ได้กับ worthless นี่คือแบบไร้ค่าไม่มีราคาเลยนะ คือเขาตั้งใจจะเหมือนเอามาให้เราสับสน เพราะว่า เอ๊ะ เห็น priceless เนี่ย คือไม่มี ไม่มีราคาหรือเปล่านะ อะไรเงี้ย price แปลว่าราคา less คือไม่มี จริงๆ แล้ว priceless คือไม่มีราคาในที่นี้คือหมายถึงว่ามันแพงจนมันประเมินค่าหรือประเมินราคาไม่ได้นะคะ ดังนั้นแล้วข้อ ยี่สิบแปด ค่ะ ที่เข้ากับบริบทที่สุดก็คือข้อ B ค่ะ undoubtedly ยังไม่ต้องสงสัยเลยมันของเก่าชิ้นนี้มันราคาสูงมากมากๆเลยใช่ไหมโหอย่างไม่ต้องสงสัยเลยมันแบบแพงมากแน่ๆเลยนะคะ ข้อ ยี่สิบแปด ค่ะ ตอบข้อ B ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ